สวัสดีทุกคนผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ subtitle ครับ ด้วยการให้โปรแกรมเนี่ยมันทำให้เลยนะ แบบโดยเราไม่ต้องทำเองเลยนะครับ จะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้ในโปรแกรม Capcut เลยครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ subtitle ด้วยโปรแกรมของ Capcut ในตัวของ Windows ครับ เริ่มต้นให้เราเลือกคลิปที่เราต้องการก่อนนะครับ จากนั้นกดเพิ่มโปรเจกต์ไปนะครับ เราก็จะมีหน้านี้มาใช่ไหมก่อนอื่นนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับไปอัปเดต Capcut ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะ จากนั้นให้ทุกคนนะครับมาที่ตัวของ Text นะครับ จากนั้นจะมีตัวนี้อยู่ครับ Auto Caption ครับ ให้เรากดไปนะ เลือกภาษาได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเนี่ย มันจะไม่มีภาษาไทยนะ แต่เวอร์ชันล่าสุดมีภาษาไทยแล้วนะครับ จากนั้นกดไปได้เลยครับ กด Create ได้เลย ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะทำการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ subtitle มาแล้วนะครับ subtitle ในคลิปนะครับ เรามาดูกันนะ นี่ จะเห็นได้ว่าตัวฟอนต์ตัวสีเนี่ยมันยังไม่โดนใจใช่ไหมครับ เราสามารถมาปรับแต่งได้ที่ตรงนี้ครับ เลือก font size ได้ครับ จากนั้นนะครับ เลือกตัวของฟอนต์ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ผมชอบเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะชอบเป็นตัวของฟอนต์คณิตนะ สามารถไปหาโหลดได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ สามารถปรับความหนาได้ ขีดเส้นใต้ได้ ทำตัวเอียงได้ครับ ปรับสี color ได้นะครับ แล้วก็มี preset นะ สามารถเลือก preset ได้เลยนะครับอย่างผมชอบก็อาจจะเป็นตัวนี้นะ หรือว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็สวยนะ โอ้โห มี preset ให้เลือกมากมายเลยนะครับ เลื่อนลงมาอีกหน่อยกันแล้วกัน ก็จะมีตัวของ position นะครับ ก็ปรับ scale ได้ ปรับ position ได้นะครับ แกน x แกน y ปรับrotate ได้นะครับ ให้มันเอียงได้ ตัวนี้ก็คือ opacity ครับ ความจาง stroke คือตัวของเส้นที่เป็นเงานะครับ ก็เปิดไว้ได้ อันนี้เป็น preset ที่ตั้งมาเนอะหรือถ้าเกิดเป็นแนวแบบ TikTok ที่ผมเห็นบ่อยๆ ก็คือจะใช้ background ครับ ก็คือตัวนี้ ก็สามารถนำมาปรับแต่งได้นะ เป็นเงาโค้ง เป็นเพิ่มความหนาบางได้นะครับ เจ๋งดีนะครับ glow ก็คือเงานะ คล้ายๆกับ Shadow นะครับ แต่ว่าผมชอบใช้ Shadow มากกว่านะ ประมาณนี้ นี่ก็คือการปรับแต่งเอฟเฟกต์ตัวของ Text เนาะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นตัวกรอบอะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ย คือลูกเล่นใน Capcut เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ และที่สำคัญคือมันเป็นโปรแกรมฟรีครับ สามารถนำมาใช้ตัดต่อได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูความถูกต้องของตัว Text แล้วกันนะว่ามันมีความถูกต้องมากแค่ไหนนะครับกันนะเจ้าตัวถ่าน AA ตัวนี้นะครับผม สเปคตามนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ ด้านในกล่องของเขานะครับก็จะมีถ่านมาให้ 2 ก้อนนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตัวพอร์ต USB Type C เอาไว้ให้ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ครับเขายังแถมหัวชาร์จที่เป็นหัวชาร์จแบบ 2 เส้น 2 แง่งออกมาด้วยโหผมบอกเลยว่า <laughs> เราไม่ต้องชาร์จถ่านทีละอันนะครับ เราสามารถชาร์จได้ทั้ง 2 อันทีเดียวเลยครับผม แค่ได้สาย USB เนี่ยก็คุ้มแล้วนะ และใครที่กำลังเป็นห่วงนะครับว่าเวลาชาร์จเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะบอกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีไฟแสดงสถานะบอกให้ครับ ซึ่งดีมากๆเลยครับ ใครอยากได้นะครับผมจะแปะตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ไปลองดูครับ จากที่ผมลองเช็ค footage มานะ เรียกได้ว่าใกล้เคียง 90% ได้เลยนะ คือถือว่าเป็น auto caption ที่โอเคเลยนะครับ เนี่ยเหลือแค่เรามาปรับแต่งตัวอักษรนิดหน่อยนะครับ ว่าแบบ ให้มันเขียนถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คือหลักๆนี่คือแบบถ้าไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นศัพท์เฉพาะจริงๆ คือโปรแกรมเนี่ยเอาอยู่เลยนะ ผมเห็นข้อเสียที่เขาทำแล้วก็คือในช่วงที่เป็นจังหวะที่เราเว้นวรรคนะครับ บางทีเนี่ย
USB Type C ได้
เขาจะ ขึ้นไวไปหน่อยเนี่ย
USB Type C ได้แล้วเหรอวะเนี่ย มาดูกันที่
ตัวโปรแกรมมันจะทำการแบบว่า
เจ้าตัวถ่าน AA ตัวนี้นะครับผมสเปคตาม
ไวไปนิดนึงนะครับ วิธีการแก้ก็คือให้เราลบ สำหรับผมนะ ก็คือให้ลบตัวของ2อันนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็นำ2ตัวนี้มาใส่ในอันแรกแทนนะครับ ให้มันเป็นตัวซับที่เป็นซับยาวไปเลยจะดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่แบบว่า
ชาร์จด้วย USB Type C ได้แล้วเหรอวะเนี่ย
ฟึบฟับเกินไปนะครับ
มาดูกันที่
ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ้ยแต่ว่าผมถือว่ามันเป็นตัวช่วยที่ทำให้งานของเราเนี่ย เรียกได้ว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะ คือบางคนสามารถเอาตัวของแคปชั่นตัวนี้นะครับ ไปทำใน Premiere Pro ได้เลยนะ ให้มัน auto caption ให้ใช่ไหม จากนั้นนะครับเราก็กดเข้าไปที่ Premiere Pro นะครับ เอาแคปชั่นมาวางนะครับ จัดเรียงทำนะครับ มันก็ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดเวลาได้ดีเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ auto caption ด้วยโปรแกรมของ Capcut นะครับ อยากจะนำมาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่ามันมีฟังก์ชันนี้แล้วนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ